คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า สี่ ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ
アクセルハーツってかわいいよね。今度ショーを見に行ってみたいな。
ออยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม Konosuba Fantastic Day กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ Konosuba เนี่ยมันมี re-boss ตัวใหม่นะครับประจำ arena นะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาทำคลิปนะครับแนะนำการตี boss Giant Earthworm ให้กับเพื่อนๆกันครับ โดยในวันนี้นะครับทีมที่ผมจะเล่นเนี่ยผมจะมาเล่นเป็นทีมสายเวทนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันสายเวทเนี่ยถ้าจากที่ดูตอนนี้นะครับถือว่าน้อยมากนะ เพราะว่าคนเนี่ยไปเล่นสายกายภาพกันหมดครับ เพราะว่ามีตัว meta อย่างเมลิซ่าอยู่นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าสาเหตุที่ผมเล่นสายเวทนะครับ เพราะว่า ไอ ดี ผมเนี่ยเพื่อนๆ เปิดไปเยอะนะครับ แต่ว่าเมลิซ่ามันไม่ออกให้ผมครับ เพราะฉะนั้นผมเลยก็ต้องย้ายสายมาเล่นสายเวทไปก่อนนะสำหรับตอนนี้ ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูหน้าตา boss arena รอบนี้ก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงครับ boss arena รอบนี้นะครับจะเป็นไอ้หนอนตัวนี้นะครับ ซึ่งหนอนตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดใครเคยดูอนิเมะมาแล้ว มันจะอยู่ตอนเพลงเปิดนะครับ ลองไปสังเกตกันดูนะ ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ boss ตัวนี้กันก่อนละกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ทำสรุปเป็นภาษาไทยมาแล้วนะครับ ผมก็ไปรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ ที่มานะ หวังว่าน่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็สำหรับธาตุของ boss ตัวนี้นะครับจะมีธาตุเป็นธาตุดินครับ แพ้การโจมตีธาตุลมนะครับ ส่วนการโจมตีพิเศษที่ boss ตัวนี้แพ้ทางนะครับ ก็จะมี สาม อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกเนี่ยจะเป็นสถานะ poison นะครับ หรือว่าติดพิษ อย่างที่ สอง คือ blind นะครับ blind อันนี้เนี่ยไม่ใช่ตาบอดนะเพื่อนๆ มันจะเป็นรูปไฟฟ้าช็อตนะครับ ไอ้ไฟฟ้าช็อตเนี่ยจะทำให้ boss เนี่ยขยับเขยื้อนไม่ได้นะครับ แล้วก็เกจเนี่ยจะขึ้นน้อยมากๆครับ และสุดท้ายจะแพ้การโจมตีแบบเวทมนต์นะครับสำหรับ boss ตัวนี้นะครับจะมีการโจมตีเป็นธาตุดินนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ป้องกันที่แนะนำนะครับ จะมีทั้งหมด สอง แบบด้วยกันครับ แบบแรกนะครับจะเป็นอุปกรณ์ป้องกันธาตุดินโดยเฉพาะเลยนะ เน้นการป้องกันแบบกายภาพเป็นหลักนะครับ เพราะว่า boss ตัวนี้เนี่ยโจมตีเขาเป็นกายภาพทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ส่วนอุปกรณ์ป้องกันอีกแบบหนึ่งนะครับที่สามารถใช้ได้นะก็จะเป็นป้องกันสถานะ Haze นะครับสถานะ Haze เนี่ยก็คือสถานะที่ทำให้เราติดตาบอดนะครับ จะมีควันดำๆเป็นไอคอนติดอยู่บนตัวเรานะ เพราะว่า boss ตัวนี้นะครับเวลาโจมตีเนี่ยมันจะเปิดด้วยสถานะตาบอดเสมอครับ เป็นแบบ เอ โอ อี ด้วยนะ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบการโจมตีของ boss กันบ้างนะครับสำหรับการโจมตีรูปแบบของ boss นะครับ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมเนี่ยใส่ภาพมา เออผิดนิดนึงนะ คือ boss เนี่ยจะมีการโจมตี สี่ รูปแบบครับ แบบแรกนะครับจะเป็นการโจมตีแบบปกตินะครับ ซึ่งการโจมตีปกติของ boss นะครับจะมีสอง pattern ครับ pattern แรกเนี่ยจะเป็นโจมตีเป้าเดี่ยวนะ แล้วก็ pattern ที่สองนะครับจะโจมตีแบบหมู่นะครับ เอ โอ อี ส่วนการโจมตีรูปแบบที่สองของ boss นะครับจะเป็นการโจมตีหมู่กายภาพ แล้วก็มีโอกาสทำให้เราติดสถานะ haste หรือว่าตาบอดด้วยครับ ต่อมานะครับ รูปแบบที่สามครับคือ ulti ครับ boss นะครับจะโจมตี ulti เป็นหมู่กายภาพนะครับ ต้องบอกว่ามีความรุนแรงสูงมากนะ เพราะฉะนั้นเครื่องประดับแนะนำจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆมีชิเอโร่ support อยู่แล้วนะครับ ควรจะหาประดับดินมาใส่นะ มันช่วยได้เยอะมากครับ และรูปแบบสุดท้ายนะครับ จะเป็น buff เพิ่มพลังป้องกันกายภาพ สาม ขั้นครับ ซึ่งไอ้ buff ป้องกันกายภาพตรงนี้นะครับ ผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่ามันไม่ได้ใช้ทุกรอบเพื่อนๆ มันมีโอกาสใช้แล้วก็มีโอกาสไม่ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เล่นสายกายภาพนะครับ ก็อาจจะต้องลุ้นหน่อยนะ ว่าขอให้ boss เนี่ยอย่าใช้ครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ย damage ของเพื่อนๆเนี่ยหายไปเยอะแน่นอนนะสำหรับรูปแบบการโจมตีนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็ไปเจอมานะครับจาก YouTube คุณอาดูเตะเกมูสึนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาทำสรุปรูปแบบการโจมตีมาค่อนข้างดีครับ เขาสรุปมาคร่าวๆนะครับว่าการโจมตีของ boss เนี่ยมันจะมีประมาณสอง pattern หลักๆนะครับ จะเป็นแบบ A กับแบบ B ก็ต้องลองสังเกตกันดูนะครับว่ารอบนี้เนี่ย boss มันใช้รูปแบบไหนนะ แต่ว่าทั้งสอง pattern นะครับเริ่มมานะครับ boss เนี่ยจะเปิดมาเหมือนกันเลย คือโจมตีหมู่นะครับพร้อมกับทำให้เราเนี่ยติดสถานะ haste นะครับ และถ้ามันเป็นรูปแบบ A pattern A นะครับ boss จะทำการโจมตีปกติอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็จะ ulti ทันทีเลยครับ ซึ่งถ้า boss ulti ตอนการโจมตีครั้งที่สามนะครับสายกายภาพเนี่ยปวดหัวแน่นอนนะ เพราะมันจะใช้เพิ่มพลังป้องกัน สาม ขั้นต่อจาก ulti เลยครับ แล้วก็จะเป็นการโจมตีปกติ โจมตีปกตินะครับ ulti ตีปกติ แล้วก็ตีปกติสุดท้ายครับ ส่วนรูปแบบ pattern B นะครับ หลังจากที่ boss ใช้โจมตีหมู่กับสถานะ haste แล้วนะครับ จะทำการโจมตีปกติก่อน สอง ครั้งนะครับ ก่อนจะใช้ ulti นะ แล้วก็จะทำการโจมตีปกติอีก สอง ครั้ง แล้วก็จะใช้ ulti รอบที่สองครับ และหลังจากนั้นก็จะโจมตีปกติอีก สอง ครั้งนะครับ ก็สำหรับคนที่เล่นทีมเวทนะครับ ผมว่าเพื่อนๆเนี่ยก็คงภาวนาให้เจอรูปแบบที่หนึ่งนะ เราจะไม่โดน damage boss หนึ่งครั้งนะครับ แต่ว่าถ้าคนที่เล่นทีมกายภาพนะครับ ก็ต้องขอให้มันเป็นรูปแบบ pattern ที่สองนะ มันจะไม่มีเพิ่มพลังป้องกัน สาม ขั้นนะครับสำหรับการโจมตีปกติที่ผมเขียนตรงนี้หมายถึงอะไรนะครับ ผมก็จะมีเขียนอธิบายอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ การโจมตีปกติของ boss เนี่ยมันจะเป็นธาตุดินครับ แล้วก็จะมีการโจมตี สอง รูปแบบนะ อันนี้คือสุ่มมาครับ แล้วแต่ดวงของเพื่อนเลยนะ คือจะมีโจมตีเดี่ยวกายภาพดินนะครับหนึ่งเป้าหมาย กับโจมตีหมู่กายภาพดินครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่เรารู้ pattern รูปแบบการโจมตีของ boss ทั้งหมดแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้กันดีกว่า ก็สำหรับทีมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นทีมนี้เพื่อนๆ ก็ต้องบอกว่าเป็นทีมเวทหลักเลยนะครับ เพราะว่า ไอ ดี ของผมนะครับ อย่างที่บอกไปในช่วงต้นคลิปนะ คือผมเนี่ยไม่มีเมลิซ่าธาตุมืดนะครับสำหรับตัวละครโซน่านะครับสามตัวเนี่ยผมจะใช้เป็นลินลม megumin ไฟสี่ดาว แล้วก็ชิเอโร่สี่ดาวนะครับสำหรับ megumin ธาตุไฟเนี่ยผมกะว่าให้ megumin มาบึ้ม ulti ให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อที่จะให้ damage หลักตัวที่สองของผม หรือว่า arue ธาตุลมเนี่ยกระโดดเข้ามาเป็นทีมหลักแทนนะครับ ส่วนช่องสุดท้ายนะครับ จริงๆ ตรงนี้ผมก็คิดอยู่นะว่าจะใช้เป็นคริสหรือว่าจะใช้เป็นไอริสสองดาวดีนะครับสำหรับช่องสุดท้ายเนี่ยใส่ตัว damage ตัวอะไรก็ได้นะครับ เพราะถือว่าเอามาเป็น damage ฉุกเฉินนะครับเพื่อตัวละครทีมหลักตายนะ ก็ให้ตัวละคร damage รองตัวสุดท้ายนะครับกระโดดเข้ามาช่วยนะสำหรับ pattern การโจมตีรูปแบบที่ผมคิดไว้นะครับ ห้องแรกนะครับจะมี monster สองตัว ซึ่งสิ่งที่ต้องระวังนะครับไอ้ monster ห้องแรกเนี่ยมันมีโอกาสไล่เกราะป้องกันได้เพื่อนๆ ถ้ามันไล่เกราะป้องกันเนี่ย ผมบอกเลยว่า <laughs> เราเนี่ยจะต้องเสียการโจมตีเพิ่มขึ้นอีกแน่นอนนะ ส่วนห้องที่สองนะครับก็จะเป็น golem ครับ ตัวเดียวโดดๆเลยครับ เพราะฉะนั้นควรจะมีตัวละครตีเดี่ยวแรงๆไว้เคลียร์ golem ห้องสองด้วยนะครับสำหรับภาพในหัวที่ผมคิดไว้นะ คือห้องแรกนะครับ ผมจะใช้ ชิเอโร่นะครับโจมตีท่าหมู่ท่าแรกนะครับแล้วก็ตามด้วย
悪気はないんですけど、男。
megumin ครับ ให้เมกูมินเนี่ยใช้ท่าหมู่เก็บนะ
真打ち登場。
เพื่อที่จะเร่งเกจ
私が
megumin ให้เร็วที่สุดครับแน่นอนว่าตัวละคร
真の爆裂。
support ของ megumin นะครับผมใช้เป็น รีอา สามดาวด้วยนะ เอามาเร่งเกจให้เร็วที่สุดครับ แล้วพอไปถึงห้องที่สองนะครับ เราก็จะเปิดด้วยการลดเกราะโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับของ Rin ก่อนนะ แล้วก็ megumin เนี่ยใช้ตีปกติ หนึ่ง ครั้งนะครับชิเอโร่ตีปกติ หนึ่ง ครั้ง และสุดท้ายให้ megumin ใช้ Fire Potion Plus นะครับ เป็นคนปิด damage boss นะ เพื่อที่จะเอาเกจให้ไวที่สุดครับ แล้วพอถึงห้อง boss นะครับ เราก็รีบใช้ ulti megumin ไปเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ arue เนี่ยรีบโดดมาด้านหน้านะ พอ arue โดดมาเป็นทีมหลักเสร็จนะครับ เราก็ให้ชิเอโร่นะครับ buff damage สามขั้นนะครับด้วยท่าไม้ตายนะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถ auto ได้แล้วครับ อันนี้เนี่ยเป็นภาพในหัวที่ผมคิดไว้ก่อนที่จะเล่นนะ ก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูเลยละกันว่าการต่อสู้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ โดยรอบนี้เนี่ยผมจะมีให้เพื่อนๆดูสอง fight ด้วยกันนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
このスバ
โอเคครับมาเริ่มแล้วครับก็เดี๋ยวตอนแรกนะครับ
私の活躍を見ていてくださいね。
ใช้ชิเอโร่ก่อนนะครับ ท่าหมู่ครับ
近づかないで。
ตามแผนแล้วนะ แล้วก็ต้อง megumin ครับ
これで終わりにしましょ
โอเคอันนี้ผมพลาดนะครับ คือ monster มันไล่เกราะป้องกันไปแล้วนะ
う。我が力
ผมก็เลยใช้เป็น
思い知れ。
Rin นะครับ ท่าหมู่ก่อนนะ แล้วค่อยให้ megumin นะครับ ท่าหมู่ปิดอีกทีครับ
教えろ教えろ教えろちゃん。打っていいですか。
ก็พอมาห้องสองนะครับ ต้องใช้ลดเกราะของ Rin ก่อนนะ
こんなのはどう？
ตามด้วยชิเอโร่ครับ
えい、
แล้วก็ megumin ตีธรรมดา
この一撃
โอเคสวยแต่ดูจากเลือดเนี่ย
食らうがいい。
golem มันน่าจะยังไม่ตายนะครับ เราก็ใช้ตี Rin ไปเลยครับ
覚悟なさい。我が力
แล้วก็ท่า megumin ครับตายไหม
思い知れ。
โอ้โห ไม่ตายครับ ไม่เป็นไร ต้องใช้ชิเอโร่เก็บแล้วครับ
えい、次の冒険が
โอเค สวยครับ megumin เกือบได้ไม้ตายแล้วนะครับ
私を呼んでいる。
อาจจะต้องตีเพิ่มอีกทีหนึ่งนะ
中継魔法なら任せて。
โอเค ใจเย็นครับตรงนี้ ตีก่อนหนึ่งที
時は来た。
โอเค ulti มาแล้วครับ
準備万端です。
ลด damage นะครับ
万全です。
แล้วก็ฮิวขึ้นมานะครับ
こっちは準備できてるよ。
แก้ตาบอดก่อนนะ แล้วก็ลดเกราะครับ
ついのお見舞いするよ。
ตามด้วย megumin ulti เลยครับ
エク
โอเคสวยนะครับ buff megumin ยังไม่หายด้วยนะ attack สองขั้นครับ
もう
ได้ หมื่นสามพัน นะครับโอเคอยู่
身動き一つ取れません。
ก็เดี๋ยว arue มาแล้วนะ
ここで活躍するが
ตรงนี้เนี่ย
我が定め。
ผมเพิ่งลองครั้งแรกนะครับ ผมกะให้ boss ใช้ไม้ตายก่อนนะครับ
思い知れ。
แล้วค่อยใช้ ulti ของชิเอโร่นะ ผมก็ใช้ตีธรรมดาสลับไปก่อนนะครับ ตอนนี้ ก็สำหรับรอบนี้นะครับ boss มันตีวืดเยอะมากเพื่อนๆ เกจไม้ตาย boss มันเลยช้ามากครับ ulti ชิเอโร่เลยไม่ได้ใช้สักทีนะ
教えに眠れ。
โอเคครับ ใกล้มาแล้วใกล้มาแล้ว ตรงนี้เนี่ยผมก็ <laughs> ยังเก็บไว้อยู่นะครับ ยังไม่ใช้ครับ ตีธรรมดาไปเรื่อยๆก่อนนะ
覚悟なさい。
โอเคครับ
僕、頑張
ตีไปเรื่อยๆ
ります。
ตีไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ลด damage ไปครับ
これで終わりにしましょう。
โอเค จะมาแล้วครับ ulti boss นะ โอเค ulti ได้ครับ เชียโร่
僕だって頑張ります。
โอ้โห นี่ยื้อนานมากนะครับ ดู เหลืออีกแค่
これが
ยี่สิบเอ็ดวินะ
ブレード・オブ・ウィンド。
โอเค ตอนนี้เราต้องเร่งทำ damage แล้วครับ
ファースドライトニング。
อันนี้ผมก็ปล่อย auto ได้เลยนะครับ
で終わりにしましょう。
หลังจากที่เรา ulti ชิเอโร่เสร็จไปแล้วนะ
痛いです。大丈夫ですか？
これが私の運命だというのか。思い知れ。バカな、この私が負ける。
さーて、クリスさんが相手だよ。
โอเคครับ คริสนี่ออกมาตีแค่ทีเดียวนะ ตรงนี้เลยครับ ผมก็เลยคิดนะว่าใช้เป็นไอริสจะดีกว่าหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ ก็สำหรับรอบแรกนะครับ damage ที่ได้นะครับ ได้เท่านี้ครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน นะ
konosuba。
โอเคครับ ก็มารอบสองกันต่อครับ
できる限り頑張るわね。
สำหรับรอบสองนะครับ pattern เดิมครับ ใช้หมู่ชิเอโร่ก่อนนะครับ แล้วก็ megumin ท่าหมู่
うん。
โอเค สวยครับ megumin โดนตีธรรมดาไปก่อนด้วยนะ
これが魔王を倒す者の実力です。
ก็เข้า wave สองนะครับ ลดเกราะ
これで終わりにしましょう。
แล้วก็เตรียมตีเดี่ยวครับ ของ Rin นะ กับชิเอโร่ครับ
覚悟なさい。
ตีไปเลย
やめてください。
แล้วก็ megumin ใช้ตีธรรมดานะครับ ตามแผนของเรานะ โอเค เดี๋ยวต่อไปค่อยให้ megumin ใช้ท่าไฟพอชั่น plus นะครับ
我が力
ตายไหม
思い知れ。
โอ้โห ไม่ตายครับ damage ไม่พอนะ ไม่เป็นไร ชิเอโร่เก็บไปครับ
これが
โอเค สวยอยู่นะครับ เมกุมินนี่ ulti มาแล้วมั้งเนี่ย
魔王を倒す者の実力です。
ก็ Rin นะครับ
通りすがりの大魔法使い。
เดี๋ยวลด damage boss ไปก่อนเลยนะ อันนี้ก็ยังไม่ใช้ครับ ชิเอโร่เก็บไว้ก่อนนะ
僕、頑張ります。
เตรียมลดเกราะครับ Rin สวยครับ ulti
きついのお見舞いするよ。マイ、行きます。我が究極の破壊魔法。
เท่าไหร่เมกุมิน โอเค
あと
หมื่นสี่พัน นะครับได้อยู่ได้อยู่
頼みましたよ。
やれやれ、
arue มาเป็นทีมหลักแล้วครับ
仕方がないな。
โอเค ชิเอโร่นะครับ แก้สถานะ haste ก่อน
支援します。
แล้วก็ ulti เลยครับ
ブレード・オブ・ウィンド。
เพราะว่า ulti ชิเอโร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้อีกทีตอนที่
教えに眠れ。
boss ulti นะ อันนี้เก็บไปก่อนครับ ใช้ท่าอื่นไปเรื่อยๆครับ อันนี้ โอ้โห ไม่ได้แล้วต้องใช้นะครับอันนี้
の本流だ。
ตีแรงมากนะครับ arue มันตัวบางเพื่อนๆ แต่ว่าตีแรงครับ
僕だって頑張ります。
มา โอเค
てい。
สดชื่นครับ อันนี้สดชื่น มา หวดกันต่อ ก็เพิ่มเกราะป้องกันนะครับ แล้วก็ลด damage ไป
きっついのお見舞いするよ。
โอ้โห สวยครับ พอดีไปนะอันนี้
はあ、
เบาได้เบา โอเค
時が来た。
ก็ลดเกราะครับ
これで終わりにしましょう。
ตามด้วย ulti
カースドライトニング。
สำหรับตานี้ต้องบอกว่ารู้สึกว่าดีกว่าตาแรกนะ แต่ว่าไม่รู้ว่า damage ที่ได้เนี่ยจะเยอะกว่าหรือเปล่านะครับ โอ้โห arue ตายครับ
力尽きるとは。
อันนี้ไม่ดีเลยนะ ถ้าตีเป็นชิเอโร่จะดีกว่านี้นะครับ
さーて、クリスさんが相手だよ。
ไม่เป็นไร
は
ก็หวดไปครับ
あ？
เดี๋ยวผมใช้บายก่อนนะ ติดไหมไม่ติดครับ ก็ฮิวทันไหมเนี่ย โอเค สวยงามใส่คริส
大丈夫ですか？一発食らわせてやるわ。
ได้อยู่ครับได้อยู่
さあ、勝
ไปลดเกาะ
負。やめてください。
ทั้งเวททั้งกายภาพนะครับ
魔力は十分だよ。
สุดท้ายตรงนี้เนี่ยผมก็ auto แล้วนะเพื่อน
ブレード・オブ・
ๆ ไม่รู้ว่า damage จะได้มากกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ
敵には危ない橋も渡らないか。
โอ้โห อันนี้เนี่ย คือถ้ากดเองน่าจะดีกว่านะถ้าเป็นท่า damage นะครับ
お見舞いするよ。
โอเคครับ ก็ damage ก็น้อยกว่าเดิมหน่อยนะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับ ถือว่าค่าเฉลี่ยของทีมนี้ก็ประมาณแถวแถวแสนสี่ได้อยู่นะ
アクセルハーツって可愛いよね。今度ショーを見に行ってみたいな。
โอเคครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ Subscribe นะครับ หรือว่าช่วยแชร์ให้ผมหน่อย จะขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ รวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับใครที่มีคำถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาทิ้งไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบให้นะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ